แทนแทนมื้อเย็นค่ะ มื้อเย็นกับปลาสลิดทอด ณทูลปลาสลิดแดดเดียว พ่อเพื่อนโปรโมทหน่อย ก็ตั้งหน้าตั้งตาทอดกันไปจนมืดค่ำ <laughs> ตัวก็ไม่ใหญ่มาก ไม่เล็กมากค่ะ กลางๆ หลังบ้านก็จะรกๆหน่อย ทำกับข้าวตอนเย็นก็จะยุ่งวุ่นวายกับยุงนิดนึง
ไม่เอา
ตอนนี้ปลาก็เหลืองแล้ว
ง่วงแล้ว
ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ มันจะได้ทั่วปลาและกรอบอร่อย อาจจะไหม้นิดนึง นี่เสร็จแล้ว ออกมามันก็จะเป็นสีเหลืองทองอย่างนี้นะคะ พร้อมกินข้าวกันหรือยัง มันน่ากรอบมากเลย แฮ่ไปกินข้าวก่อนนะ บ๊ายบาย